ครับผมสวัสดีครับวันนี้ช่างเพชรอยู่กับ รถตู้ commuter นะครับ ตอนแรกช่างเพชรกะว่าจะไม่ทำคลิปนะครับพอดี เห็นแล้วอยากจะทำนะครับเพราะว่ามีเรื่องเล่าจะมาเล่าให้ฟังนะครับ ทุกคนน่าจะเคยได้ยินกันนะครับว่า แมลงเม่าบินเข้ากองไฟนะครับแต่วันนี้ช่างเพชรจะเปลี่ยนคำนี้เป็น แมลงเม่า บินเข้าตู้แอร์นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า อาการแอร์ไม่เย็นนะครับสำหรับรถตู้ commuter คันนี้ช่างเพชรก็เกริ่นไปแล้วนะครับว่าแมลงเม่าบินเข้าตู้แอร์นะครับสาเหตุจะเกิดจากแมลงเม่าจริงไหมนะครับช่างเพชรสันนิษฐานนะครับลมไม่ออกนะครับความเย็นมีแต่ลมไม่ออกสักนิดเดียวนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าสาเหตุจะเกิดจากอะไรครับผม รถตู้ commuter นะครับตรวจเช็คเบื้องต้นน้ำยา ขาดเล็กน้อยนะครับก็ ลมนะครับลมไม่ออกนะครับตอนนี้ช่างเพชรกำลังทำการรื้อตู้แอร์ออกมานะครับ ซึ่งลูกค้าบอกว่า ตอนฝนตกช่วงแรกๆมี แมงเม่านะครับแมงเม่าก็คือ เป็นแมลงชนิดหนึ่งนะครับที่ชอบออกมาตอนหน้าฝนนะครับก็คือมันจะ กระจุยกระจายเต็มหน้ารถแล้ว ผ่านกลางคืนตอนกลางวันมาตอนเช้ามา แมลงเม่าตัวนั้นมันจะอยู่หน้ารถ เป็น เต็มเลยนะครับหลังจากนั้นแอร์ไม่เย็นช่างเพชรก็เลยสันนิษฐานว่า น่าจะเกิดจาก คำสุภาษิตที่ ทุกคนเรียกกันว่าแมลงเม่าบินเข้ากองไฟนะครับแต่ช่างเพชรเปลี่ยนคำสุภาษิตนั้นเป็น แมลงเม่าบินเข้าตู้แอร์มันจะจริงไหมนะครับเดี๋ยวรอลุ้นกันนะครับมันจะเข้าที่ตามที่ทางไหนเรามาดูกันครับผม ครับผมวันนี้ช่างเพชรอยู่กับรถตู้ commuter นะครับ คำที่ช่างเพชรพูดไปเมื่อกี้นะครับสุภาษิตนะครับสุภาษิตใหม่นะครับจากแมลงเม่าบินเข้ากองไฟนะครับช่างเพชรก็จะเปลี่ยนสุภาษิตนี้เป็น แมลงเม่าบินเข้าตู้แอร์นะครับนี่ครับหลักฐาน นี่ครับสาเหตุที่แอร์ไม่เย็นนะครับ นี่ เป็นเพราะแมลงเม่าบินเข้าตู้แอร์มันเข้าไปได้ยังไง ไม่ใช่แค่แมลงเม่านี่เราจะเห็นนะครับเป็นพวกปีกแมลงเม่า แล้วก็ใบมะขามหรือเปล่านี่ครับนี่ชัดเจนมากครับนี่ ครับ แมลงเม่าบินเข้าตู้แอร์จริงๆนะครับสุดยอดอย่างโหดนะครับ แอร์จะไปเย็นได้ยังไงนะครับลมไม่ออกนะครับเพราะว่า ตู้แอร์ ไม่ใช่ตันธรรมดานะครับ ตันแบบสาหัสสากรรจ์นะครับสุดยอดนี่ครับ ว่าจะไม่ถ่ายคลิปนะครับอดใจไม่ไหวจริงๆนะครับที่จะเก็บ ผลงานชิ้นนี้ไว้ให้ FC ดูนะครับแล้วก็ลูกค้านะครับ ควรที่จะมาล้างตู้แอร์ปีละครั้งนะครับถ้าเป็นไปได้นะครับตามสภาพนะครับ เราขึ้นรถเราหายใจเอาอะไรนะครับก็คือเนี่ยครับเป็นเศษแมลงเม่า เป็นพวกฝุ่นต่างๆนะครับ แบบโหดนะครับมันเข้าไปได้ยังไงนะครับนี่ มันจะมีจุด ตรงนี้นะครับเป็นทิศทางลมภายนอกภายในนะครับซึ่ง ลูกค้าแจ้งช่างเพชรว่า เนี่ยครับแมลงเม่าจะบินมาเข้าไปตรงนี้นะครับเต็มลูกค้าเอาออกมาเป่าล้างยังไงออกมา เป็นถังเล็กๆได้นะครับหนึ่งถังนะครับซึ่งหลังจากนั้นแอร์ก็ไม่เย็นมาดูด้านในครับ ด้านในลูกค้าก็พยายามนะครับพยายามที่จะปิดรูนะครับที่มองเห็นนะครับ แต่รูที่ลูกค้ามองไม่เห็นมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ ครับ มันจะทะลุไปตรงด้านนอกนะครับเมื่อกี้นะครับกับแผงจิ้งหรีดด้านนอกนะครับ ก็คือ เดี๋ยวช่างเพชรจะแก้ไขทำการปิดให้นะครับส่วนตู้แอร์ด้านบนจะถอดมาล้างเหมือนกันนะครับแล้วก็ จะทำความสะอาดให้แล้วก็เพิ่มไฟ ให้ด้วยนะครับแล้วก็ปิดทิศทาง นะครับพวกฝุ่นต่างๆแล้วก็เป็นแมลงสาบจิ้งจกตุ๊กแกหรือแม้กระทั่งแมลงเม่า ก็หมดสิทธิ์เข้านะครับในอนาคตประมาณนี้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ไส้กรองฟิลเตอร์นะครับ ปกติมีนะครับ แต่ลูกค้า น่าจะไม่เย็นนะครับหาทุกวิธีทางนะครับที่จะให้มันเย็นขึ้น ก็ ถอดทิ้งไปเลยนะครับเพื่อจะให้ลมมันแรงแต่ มันไม่ใช่การแก้ไขสาเหตุโดยตรงนะครับก็คือแก้ขัดได้แต่สาเหตุจริงๆก็คือ เนี่ยครับ มันตันนะครับ เราจะเอาฟิลเตอร์ออกมันก็ไม่ได้แก้ไขนะครับ มันยิ่งจะทำให้มันตันเร็วขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว คำแนะนำช่างเพชรนะครับ รถตู้พวกนี้ถ้าเป็นไปได้ก็ เข้าร้านนะครับปีละครั้งนะครับไม่มีผลเสียนะครับยิ่งจะมีผลดีนะครับกดต่ออุปกรณ์ต่อ กิน ที่เราหายใจด้วยครับเพื่อความปลอดภัยในการใช้ชีวิตประจำวันในการเราขึ้นรถนะครับ พวกนี้เป็น แหล่งสะสมของพวกแบคทีเรียฝุ่นแบคทีเรียแล้วก็เชื้อโรคต่างๆนะครับที่เราเปิดแอร์แล้วก็ สูดดมหายใจเข้าไปนะครับเพราะฉะนั้นช่างเพชรแนะนำปีละครั้งนะครับดีที่สุดนะครับอันนี้ช่างเพชรจะยังไม่ล้างนะครับลูกค้าไปกินข้าวรอลูกค้ามาดูก่อนนะครับเดี๋ยวช่างเพชรจะรื้อตู้หลังก่อนนะครับเดี๋ยวอันนี้เก็บไว้ลูกค้าดูแป๊บหนึ่งนะครับ รถตู้ commuter นะครับตอนนี้หลังจากช่างเพชรทำความสะอาดนะครับ blower นะครับทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับนี่ครับ เปรียบเทียบจากตอนแรกนะครับเดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูนะครับนี่ครับเห็นไหมครับด้านบนนะครับ เดี๋ยวช่างเพชรขึ้นภาพตอนที่ เรายังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ ให้เทียบเคียงกันนะครับนี่ครับ เป็นไงครับต่างกันเยอะนะครับ ทั้งสองด้านนะครับ ตรงนี้มีรอยเล็กน้อยนะครับมีรอยผุเล็กน้อยไม่ใช่ปัญหานะครับยังใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวด้านในช่างเพชรจะทำการปิดทิศทางมิกกี้เมาส์ทิศทางหนูหรือแม้กระทั่งแมลงเม่าบินเข้าตู้แอร์นะครับช่างเพชรปิดให้เลยนะครับกิน เดี๋ยวแก้ไขให้นะครับตรงนี้ลูกค้าทำมาเองนะครับเนี่ยครับ เดี๋ยวตรงนี้ปิดให้ใหม่นะครับ อันนี้การกลิ่นไม่อยู่นะครับเดี๋ยวช่างเพชรปิดให้ใหม่ด้วยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวช่างเพชรขอเวลาประกอบตู้หน้านะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นตู้หลังอีกทีนึงครับว่าสภาพจะเป็นยังไงครับผม สภาพตู้หลังนะครับรถตู้ commuter นะครับ ก็คือช่างเพชรดูแล้วนะครับก็ตั้งแต่วันแรกนะครับที่ใช้งานมาก็ปาไป 200,000 กว่ากิโลนะครับ สภาพนะครับ เห็นบางร้านนะครับนี่ครับ อันนี้ ช่างเพชรจะย้ำนะครับ ย้ำกับลูกค้าย้ำทุกคลิปนะครับห้ามเอาออกนะครับ มันไม่ได้มีหน้าที่ดักฝุ่นนะครับหน้าที่ของมันคือดักน้ำนะครับเพราะว่าเห็นหลายคันนะครับไปทำที่อื่นทำกับช่างเพชรเสร็จไปทำที่อื่นมา ลูกค้าบอกว่า น้ำออกจากช่องลมช่างทำยังไงช่างเพชรก็บอกว่า ไหนลองส่งไปในช่องแอร์ดูว่ามันยังมีตะข่ายดักน้ำหรือเปล่าปรากฏว่าไม่มีนะครับสรุปก็คือความสำคัญมันมีห้ามมาออกนะครับในกรณี คันนี้นะครับช่างเพชรจะเพิ่มไฟให้นะครับ จากปกติจะมี1 2 3นะครับซึ่งตอนนี้ช่างเพชรจะทำให้มี1 2 3 4ก็คือเบอร์2เบอร์3เบอร์4จะแรงขึ้นทุกเบอร์นะครับยกเว้นเบอร์1นะครับ เบอร์1จะเท่าเดิมนะครับ ก็คือ ส่วนวิธีการทำนะครับ การทำนะครับ อันไหนบอกได้ก็คือบอกได้นะครับอันไหนบอกไม่ได้ก็คือไม่ได้นะครับเดี๋ยวช่างจะตกงานเนาะ เพราะว่าเห็น FC หรือว่าช่างหรือไม่ช่างก็ไม่รู้นะครับโทรมาถามนะครับขอวิธีหน่อยนะครับขอได้นะครับ ถ้าอยากได้มาครับมาทำงานช่วยช่างเพชรนะครับ 2-3 เดือนได้แน่นอนครับวิชากลับไป มาดูด้านในครับ ด้านในนะครับมิกกี้เมาส์นะครับมิกกี้เมาส์ เนี่ยครับ มีร่องรอยของมิกกี้เมาส์นะครับ อันนี้ของน่าจะเป็นบ้านที่อยู่อาศัยของมิกกี้เมาส์นะครับ เริ่มมีการแทะแล้วก็หลักฐานฝั่งโน้นนะครับเดี๋ยวซูมให้ดูนะครับ ตรงโน้นจะมีพวกฉี่หนูนะครับแล้วก็มีร่องรอยการแทะนะครับแต่ยังไม่หนักหนานะครับยังโชคดีอยู่นะครับคันนี้ ส่วนทิศทางมิกกี้เมาส์เข้านะครับ ปิดเรียบร้อย หมดสิทธิ์เข้าหมดสิทธิ์ออกนะครับถ้าอยู่ด้านในก็หาทางออกไปได้ก็ตุยนะครับ ถ้าอยู่ด้านนอกก็ดีนะครับจะได้ไม่มีกลิ่นแต่ช่างเพชรว่าน่าจะออกไปแล้วนะครับ เพราะว่ารถใช้งานทุกวันนะครับ ก็น่าจะอยู่มานานแล้วนะครับดูร่องรอยนะครับแต่ในอนาคตเข้าไม่ได้แน่นอนนะครับ สภาพก่อนล้างนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวล้างเสร็จนะครับเดี๋ยวมาดูอีกรอบหนึ่งครับผม กับ commuter คันนี้ครับผม รถตู้ commuter นะครับหลังจากช่างเพชรทำความสะอาดนะครับ ก็จะมีร่องรอยนะครับผุเล็กน้อยนะครับแต่ไม่มีปัญหาครับใช้งานได้นะครับ ยังไม่รั่วไม่ซึมนะครับ ต่างนะครับต่างจากตอนแรกนะครับที่เรารื้อมาตอนแรกนะครับระบบไฟนะครับ ระบบไฟช่างเพชรมีการดัดแปลงแก้ไขให้นะครับจาก3 speed เป็น4 speed นะครับพัดลมจะเพิ่ม speed ขึ้นนะครับแรงขึ้นนะครับ ก็ไปเร็วๆนะครับลูกค้ารอนานแล้วนะครับ นี่ให้ดูสภาพหลังจากช่างเพชรล้างนะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับเดี๋ยวช่างเพชรขอเวลาประกอบนะครับเดี๋ยวมาทดสอบ ระบบไฟหลังจากดัดแปลงระบบไฟเสร็จนะครับเดี๋ยวช่างเพชรขอยกตู้ขึ้นเดี๋ยวเรามาทดสอบระบบไฟอีกทีหนึ่งครับผม รถตู้ commuter นะครับหลังจากช่างเพชรแปลงระบบไฟนะครับนี่ครับ เราจะเปิดสวิตช์ตรงนี้นะครับปึ๊ก เห็นไหมครับปิดไม่หมุนนะครับ เปิดนะครับ ปึ๊ก อันนี้จะกลายเป็นเบอร์1นะครับ ก็คือจะเพิ่มไฟให้นะครับ เดี๋ยวขอเสียบปลั๊กก่อนนะครับแป๊บหนึ่งครับ ตอนนี้ก็คือเบอร์1จะเป็นเบอร์ off นะครับ แต่เราเปิดสวิตช์ด้านหน้า มอเตอร์จะหมุนเบอร์1นะครับเราเปิดสวิตช์ low ตอนนี้จะเป็นเบอร์2นะครับ เปิดเบอร์2ตำแหน่งเดิม จะเทียบเท่าเบอร์3แต่ก่อน ที่ติดรถมา เบอร์4เนี่ยครับได้ยินเสียงไหมครับ อันนี้จะติดรถมาจะไม่มีเบอร์นี้นะครับ เบอร์แรงสุดนะครับที่ช่างเพชรเพิ่มให้ ลมจะออกเทียบเท่า เกือบเท่าไมโครบัสนะครับสูสีไมโครบัสได้นะครับ ก็วิธีแก้ไขนะครับสำหรับแอร์เดิมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเพิ่มให้เย็นขึ้นนะครับที่ FC สอบถามว่าแอร์เดิมจะทำยังไงให้มันเย็นขึ้น ก็สามารถเพิ่มไฟได้นะครับส่วนตะแกรงห้ามเอาออกนะครับถ้าเราเพิ่มไฟเอาตะแกรงออกรับรองว่าแถวหน้าผู้โดยสารหัวเปียกแน่นอนครับผมประมาณนี้นะครับสำหรับการเพิ่มไฟนะครับ ส่วนความเย็น เดี๋ยวมา test อีกรอบหนึ่งครับหลังจากประกอบเสร็จช่างเพชรขอประกอบนะครับเพราะลูกค้ารอนานแล้วนะครับขออนุญาตลูกค้าถ่ายคลิปนะครับคันนี้พอดีวันนี้ไม่มีคิวนะครับผม มีคิวแต่ลูกค้าไม่มานะครับจองคิวไว้แต่ไม่มาประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวมา test ความเย็นอีกทีหนึ่งครับผม รถตู้ commuter นะครับหลังจากช่างเพชร ล้างตู้แอร์นะครับก็เซตระบบใหม่ให้ครับเติมน้ำมันคอมเพรสเซอร์เป็นของ นะครับเดนโซ่นะครับ oil เดนโซ่เบอร์8นะครับน้ำมันแท้นะครับเพราะว่าใส่ก๊าซนะครับ ถ้าใส่ก๊าซใสนะครับเดี๋ยวปรับแสงนะครับ ใส่ก๊าซใสช่างเพชรจะเติมเป็นของเดนโซ่ให้นะครับ เพราะว่า คอมเราจะได้ไม่มีปัญหาในอนาคตรูนี้เดี๋ยวช่างเพชรปิดให้นะครับ เดี๋ยวช่างเพชรปิดแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูด้านบนนะครับว่าแอร์เย็นไม่เย็นนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านล่างนะครับนี่ครับ อันนี้น้ำแอร์นะครับไม่ใช่น้ำหม้อน้ำรั่วนะครับ นี่ครับ ฝั่งนี้ตู้หน้านะครับ ตู้หลังฝั่งนู้นก็หยดนะครับเดี๋ยวซูมให้ดูนะครับ นะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ ทั้ง3จุดนะครับ แบบนี้ การันตีความเย็นได้นะครับ ไม่มีปัญหานะครับเดี๋ยวช่างเพชรพาทดสอบด้านในนะครับความเย็นอาจจะไม่ได้ test ให้ดูนะครับให้ดูด้านนอกแค่นี้ก็น่าจะ เห็นนะครับ เห็นน้ำไหมครับ ตรง ท่อใหญ่นะครับถ้าตรงนี้ไม่มีน้ำเกาะ แอร์ก็จะไม่เย็นนะครับดูแค่นี้ก็รู้แล้วนะครับว่าระบบไม่มีปัญหานะครับแล้วก็ แรงดันฝั่ง low อยู่ที่ 40 psi นะฝั่ง high อยู่ที่ไม่ถึง 200 psi นะครับ คอมยังมีกำลังอัดนะครับรถวิ่งมา 200,000 กว่ากิโลนะครับ ก็บอกลูกค้านะครับว่า มีโอกาสนะครับคอม เป็นของเบนซินจะเสียอยู่ประมาณ 300,000 ถึง 400,000 กิโลถ้าคันไหนโชคดี5 ถึง 6 แสนก็มีนะครับแต่คันไหนโชคไม่ดี ก็ 300,000 ก็มีนะครับทำใจไว้ก่อนนะครับบอกลูกค้านะครับก็พังตอนไหนค่อยมาแก้ตอนนั้นครับตอนนี้ยังไม่พังก็ใช้ไปนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปดูด้านในครับว่าช่างเพชรเก็บงานจะอยู่ประมาณไหนครับผม รถตู้ commuter นะครับตอนนี้ช่างเพชรประกอบประมาณ 80% แล้วนะครับ ตัวแอร์หน้านะครับใส่ฟิลเตอร์ให้ด้วยนะครับฟิลเตอร์ใหม่ ลมนะครับนี่ ไม่ต้องสืบนะครับความเย็นวันนี้ช่างเพชรไม่ได้วัดนะครับแต่ว่ารับประกันความเย็นให้เย็นแน่นอนนะครับ ลมด้านบนนะครับตอนนี้เก็บงาน 80% นะครับ ช่างเพชรก็จะมาขออนุญาตประจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเพราะว่า นานแล้วครับทดสอบ แล้วก็ลูกค้านั่งรอค่อนข้างที่จะครึ่งวันนะครับช่างเพชรมัวแต่มาถ่ายคลิปนะครับก็เกรงใจลูกค้าอยู่นะครับโอเคนะครับสำหรับใครที่มาดูมาถึงช่วงสุดท้ายนะครับถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกด sub ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปรถรุ่นอื่นๆมาให้ดูอีกนะครับสำหรับวันนี้ก็นะครับลาไปด้วย แอร์เดิมนะครับคันนี้กับรถตู้ commuter คันนี้ครับจะเจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับ ประมาณนี้ครับผม